เรากำลังจะกลับบ้านกัน แต่โอ้โหข้างหน้านี่มืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นเลยทางไหน เราจะเปิดกล้องกลางคืนกันในวิชั่น โอ้โหเป็นไงล่ะ
มืดตึ๊บไปดูข้างๆมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่นะครับ นี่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 ข้างฝั่งเนี่ยครับแถวอยุธยาอืมนี่ครับเรากำลังเข้าไปหาเกาะข้างหน้านะครับ แล้วก็ดูบวกกับเรดาร์แล้วก็ความลึก
เห็นนกบิน
อืม
แล้วก็มีอะไรทางนี้ด้วย
ผักตบผักตบ อ่า เห็นกอผักตบขวามือเรดาร์เห็นไหมฮะต้อง
เรดาร์ยังไม่ได้เปิดครับกำลังจะเปิด
อ่า นี่เห็นกอผักตบข้างหน้าเลยนะครับ อืม
มีใครเห็นอะไรบ้างคะไม่มี
โอ้ย
ไม่แป๊บนึงนะ
นี่ครับจุดเลยแดงๆเนี่ย
อ่า
กอผักตบเนี่ย
อยู่ขวามือนะกลับขวาเรือปื้บหันหัวกลับขวา
เออ เออเห็นไหมครับดูเทียบกันเห็นไหมเนี่ยผักตบเห็นเลย
นี่เห็นแล้วนะ เห็นแล้ว อ่า เห็นแล้วเนี่ย
เออเนี่ยมีกอกอเล็กกอใหญ่เนี่ยแหละครับ
อืม อืม
อ๋อไม่เปิดไฟก่อนนะ
เดี๋ยวเราพี่อาร์ตพี่อาร์ตของเราเนี่ยเขาจะคอยดูเรดาร์ให้ ส่วนผมเนี่ยจะขับไปการดูกล้อง โดยไปเอ่อตึกร้างครับตึกร้างที่เอ่อปทุมบางไทรฮะ อ่าโอเค แล้วจะไปมองดูที่ว่ามันมองเข้าไปในตึกร้างมันเห็นอะไร ที่มันมืดๆเลยนะครับริมแม่น้ำเงาเงาๆตึกร้างนะครับ เห็นไหมเห็นไหมในจอนี่เห็นเป็นรูปตึกเลย
เนี่ยครับเรดาร์ก็จะโชว์ตึกขึ้นมาเห็นไหมเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเลยเออนั่นแหละครับก็สองอย่างนี้ก็ช่วยให้เรือเรือปลอดภัยขึ้นแน่นอนกลางคืนไม่ว่าจะแม่น้ำหรือทะเล
แน่นอนครับ ตึกตึกเห็นเป็นเป็นรูปเลยนะครับ เห็นเป็นห้องเป็นรูป เป็นช่องๆเลย อืมนะอันนี้อ่า
อยากนอนมันกันนะอยากนอนนี่มันกันนะ
นี่คือนี่คือกลางคืนนะครับที่เราขับเรือมานี่กำลังเทียบฝั่ง
เออไม่เห็นนะเนี่ยมองไปตาเปล่าเนี่ยไม่เห็น
อืม
อืมข้างหน้ามีสะพานจริงด้วยเรดาร์เราก็จับได้เมื่อกี้จริงๆเจอสะพานอยู่
เออ
ก็เนี่ยครับจอสองจอถึงมีประโยชน์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจอไม่พอด้วยตอนนี้
นี่ นี่เนี่ยปิดไฟให้หมดใช่ไหมครับแล้วเราจะไปส่องดูที่ว่า สมมติว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยเอ่อโป๊ะโป๊ะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูที่ว่ามันจะมองเห็นไหมพี่โทรหาพี่ใหญ่ปิดไฟให้หน่อยดิตอนนี้เราจะย่องไปดูเพื่อนนะครับ
ไม่มี
โอ้โอ้โอ้มีเรือมีเรือมีเรือมองไม่เห็นเลยเห็นไหมเห็นไหม
มีเรือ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  นี่แต่ในเรดาร์ก็เห็นนะจุดเนี้ยเห็นไหมฮะเรดาร์เห็นเรือลำนี้อยู่โอ้โหเรือมาไม่มีไฟเลย
อ่านี่นี่นี่เห็นเรือมาเลย นี่นี่นี่พี่ดูกล้อง
เฮ้ยป๊าป๊าต้องเอาโกโปรถ่ายเลย
โอ้โหมีเรือมาเฉยเลยพี่ใหญ่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงใหญ่แล้ว
อ๋อนี่เรือใบนี่ที่เขาเปิดไฟไว้
ครับ
อ๋อเห็นพี่ใหญ่แล้วล่ะ
เห็นแล้วฮะพี่ใหญ่พี่ใหญ่เราเราแอบเข้าไปมองในแพเขาแล้วครับ ตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับ แต่ว่าในกล้องโอ้โหเยี่ยมมากฮะตอนนี้แพเขาปิดไฟอยู่นี่
บนเรือไหม
เห็นสิ นี่ไงมีคนยืนบนหัวเรือ
เออเห็นคนยืนอยู่บนหัวเรือที่ครับสูงมากเลยครับ เห็นชัดเอาข้างในมีไฟเฟยอะไรเอ๊ะโอ้เห็นพี่เห็นชัดเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เข้าไปหาแล้ว
เออโอ้โหย่องมาได้เลยเนี่ย
เห็นคนนั่งกินเห็นไหมต้องมาเลยพี่
พี่ว่าจะไปชนเขาเลยเหรอ
โอเค ยังยังเห็นแล้ว โอเค
โอ้เจ๋าเลยพี่ใหญ่
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับ
เปิดไฟใช่ไหมเขาเปิดไฟ
ครับ
เขาเปิดไฟ
ขอบคุณครับ
เอาค่ะ
พี่
พี่ใหญ่เปิดไฟดูไหมครับ
พี่ มองไม่เห็นอะไรไหมพี่เปิดอืมข้างหน้ามีกอไม้
เออมีกอไม้อยู่อันนึงนี่เรดาร์ก็จับติดนะตรงนี้เนี่ย
อืมข้างหน้ามีกอไม้อยู่อันหนึ่ง
โอ้
ไม่เห็นเลย
อืม
ไม่เห็นเลยตอนเนี้ยวิ่งมาอันตรายเลย
อ่ะตอนนี้เอากล้องมากล้องมาฉายกอไม้กล้องมาฉายกอไม้
ปึ๊บ
อืมเห็นไหมครับกอไม้ นี่นี่กอไม้มองโอ้โห
แทบจะไม่เห็น
เนี่ยครับไม่เห็นไม่โยอยู่
ไปดูไปไกลๆไปดู
เนี่ยครับ ถ้าเกิดเนี่ยครับเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีอะไรโผล่ขึ้นมาแดงๆเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรขวางเราอยู่ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเอ่อน่าจะเป็นแผ่นดินที่โผล่ขึ้นมานะครับเป็นช่องแคบออกไป
ผมวิ่งยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดน็อตโดยมองกล้อง ไม่ผ่านผ่านผักตกไปทุกอันเลยนะครับถือว่าเจ๋งมากเลยนะกล้องเจ๋งมากเลยนะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ยให้วุฒิมาพิสูจน์กันแล้วในเจ้าพระยา
แล้วเมื่อกี้ผมอะวิ่งอยู่ที่ 29น็อตผมลอดสะพานโดยที่ไม่ต้องเล็งเลยเพราะกล้องเนี่ยมันมองเห็นตอม่อเรียบร้อยนะครับแล้วก็มองแค่ระยะยาวๆว่าข้างหน้ามีเรือไหมไม่โทรปลอดภัยสรุปก็คือเออในวิชั่นอันเนี้ยโอ้โหเดินทางผมดีมากเลยสามสิบน็อตผมวิ่ง แล้วแถมนะข้อดีคือผมวิ่งเนี่ยผมเห็นผักตกก่อนหน้าแล้วผมหลบทันด้วยในระยะเวลา 30น็อตนะว่า